Job Top Tips by JobTopGun คุณที่กำลังหางานอยู่อาจมีคำถามในใจว่าสมัครงานไปแล้วทำไมถึงไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์งาน ลองไปดูสาเหตุเหล่านี้กัน คุณอาจคิดว่าส่งใบสมัครเฉพาะในงานที่คุณสนใจเท่านั้น เพียงแค่ 1-5 บริษัท แต่การแข่งขันที่สูง บางตำแหน่งอาจมีผู้สมัครเป็นร้อยเป็นพัน การส่งใบสมัครเพิ่มเป็น 10 20 หรือ 50 บริษัทไม่ใช่เรื่องแปลก หากเป็นหนทางที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการถูกเรียกสัมภาษณ์สูงขึ้น ผู้สมัครอาจเลือกสมัครงานเพียงเพราะชื่อตำแหน่งดูดี แต่ไม่ได้พิจารณาถึงคุณสมบัติที่บริษัทต้องการให้ดีก่อน เช่น อายุไม่ถึง เรียนจบไม่ตรงสาขา เหล่านี้ล้วนทำให้โอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์มีต่ำลง ดังนั้นผู้สมัครต้องใส่ใจในเรื่องรายละเอียดต่างๆของตนเอง ตั้งแต่ขั้นตอนการทำเรซูเม่เพื่อเพิ่มโอกาสและความสำเร็จในการหางาน